ได้เวลาทำจิตใจให้อารมณ์ดีกันแล้วอลอเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้ เก็บตกมาจากกองละครศีลห้าคนกล้าท้าอธรรม ที่ทุกคนเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้หนุ่มกันต์ที่มีอายุครบ 27 ปีเต็ม แต่เจ้าตัวด้านตาไว เห็นเค้กที่บอสนิดอรพันธ์วัชรพลส่งมาให้ก่อน ก็เลยจัดแจงทำเองทุกอย่างซะเลย
จุดเองด้วย
ใช่จ้าจุดเองจ้าจุดเองจ้า
Happy birthday to you ครับครับครับ เก้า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  ปีนี้ก็ 19 พอดี ปีนี้ก็ 19 พอดี ครับผม ครับ ครับ 27 27ในเนี้ยก้อยแก่สุดในเนี้ยก้อยแก่สุด ครับ ตรงนี้แหละ ใช่
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากเทียบายทาราและชวนพิสมัย และพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้